กล้องวิดีโอติดรถยนต์บันทึกภาพเหตุการณ์รถไฟ Norfolk Southern ตกรางในเมืองสปริงฟิลด์รัฐโอไฮโอ ภายหลังโศกนาฏกรรมขบวนรถไฟบรรทุกสารพิษในปาเลสไตน์ตะวันออกเกิดขึ้นเมื่อหลายสัปดาห์ก่อน ภาพจากยานพาหนะที่จอดรออยู่ที่ไม้กั้นทางข้ามทางรถไฟของเทศมณฑลคลาร์กเมื่อวันเสาร์ที่ สี่ มีนาคม เผยให้เห็นตู้รถไฟสองตู้ที่จู่ๆก็ลอยขึ้นมาขณะแล่นไปตามรางรถไฟ ขณะที่โบกี้รถไฟคันหนึ่งหลุดออกจากราง มันก็ชนเข้ากับไม้กั้นทางข้าม ส่งผลให้เศษซากกระเด็นไปในขณะที่คนขับเริ่มถอยออกจากที่เกิดเหตุ ในช่วงท้ายของวิดีโอ มองเห็นโบกี้คันอื่นที่อยู่ไกลออกไปก็หลุดออกจากรางเช่นกัน เจ้าหน้าที่กล่าวว่าโบกี้จำนวน ยี่สิบแปด คันจากทั้งหมด สองร้อยสิบสอง คันของรถไฟขบวนดังกล่าวหลุดออกจากราง แต่โบกี้ที่บรรทุกโพรเพนเหลวและเอทานอลไม่ได้หกรั่วไหล ตามรายงานของ The Associated Press โบกี้หลายคันที่ตกรางจริงๆนั้นเป็นตู้เปล่า เครกบาร์เนอร์ ผู้จัดการทั่วไปของ Norfolk Southern กล่าว วิดีโอดังกล่าวปรากฏขึ้นในขณะที่ Norfolk Southern ประกาศเมื่อวันจันทร์ถึงการเปิดตัวแผนความปลอดภัย หก จุดเพื่อเพิ่มความปลอดภัยในการปฏิบัติงานทันที หลังจากอุบัติเหตุการตกรางของขบวนรถบรรทุกสารพิษเมื่อวันที่ สาม กุมภาพันธ์ในปาเลสไตน์ตะวันออก การเปลี่ยนแปลงหลายประการที่ผู้ดำเนินการรถไฟกล่าวว่าจะใช้ศูนย์กลางในการตรวจสอบแบริ่งตามรายงานจากคณะกรรมการความปลอดภัยการขนส่งแห่งชาติที่กล่าวว่ารถไฟที่ตกรางนั้นมีทิศทางที่ สองร้อยห้าสิบสาม องศาลิบดาเหนือบริเวณโดยรอบ การอ่านรายงานของ เอ็น ที เอส บี ทำให้เห็นชัดเจนว่าการปรับปรุงความปลอดภัยอย่างมีนัยสำคัญนั้นจำเป็นต้องอาศัยความพยายามในอุตสาหกรรมที่ครอบคลุม ซึ่งรวบรวมไปถึงผู้ผลิตรถราง แล้วก็ตัวโบกี้เจ้าของรถและผู้ให้เช่า อลันชอ ประธานและ ซี อี โอ ของ Norfolk Southern กล่าวในแถลงการณ์ เรากระตือรือร้นที่จะช่วยขับเคลื่อนความพยายามดังกล่าว และเราก็ไม่รีรอที่จะดำเนินการ เขากล่าวเสริม รถรางหลายสิบคันในนั้นมีอยู่ สิบเอ็ด ตู้ที่บรรทุกสารเคมีมีพิษตกรางขณะรถไฟแล่นผ่านเมืองบริเวณชายแดนโอไฮโอไปถึงเพนซิลเวเนีย เจ้าหน้าที่ดำเนินการควบคุมการปล่อยไวนิลคลอไรด์สามวันหลังจากการตกรางเพื่อหลีกเลี่ยงการระเบิด